สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับคุณครูแนนอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ช่องไร่กาญจนาแอนด์ฟาร์มฮักนะคะพี่น้อง ผู้ใดผ่านเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คุณครูแนนนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็เป็นช่วงแลงนะคะ คุณครูแนนมีภารกิจที่ให้มาเก็บเนื้อแห้งค่ะพี่น้อง เนื้อแห้ง เนื้อแดดเดียวที่แม่เฮ็ดไปตอนเช้าของมื้อนี้นะคะ เฮาก็ได้เวลาเก็บแล้วนะคะ เพราะว่าเฮาให้เอาแดดเดียว คันตากหลายแดดนะคะ กะสิบ่เอิ้นว่าเนื้อแดดเดียวเด้ นี่ <laughs> นี่ค่ะ เป็นเนื้อแดดเดียวนะคะ เป็นเนื้องัวนะคะ ที่ซื้อมาเฮ็ดเองนะคะ เพราะว่าแม่อยากกิน ก็เลยทำการซื้อมา แล้วก็มาเฮ็ดถนอมอาหารนะคะ บ่ว่าประเภทเนื้อนี่ก็เฮ็ดได้หลายอย่าง บ่ว่าสิเป็นเนื้อแห้งหรือลาบขม ต้ม ก้อย หรือว่าเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้นะคะ เป็นการถนอมอาหารเพื่อที่จะให้ได้กินไปดนๆ แม่ก็เลยเฮ็ดเนื้อแดดเดียวนะคะ คุณครูแนนก็เลยมีหน้าที่เก็บให้แม่นะคะ ย้านหมอกลงนะคะ ก็เลยเอาลงมาเก็บใส่ภาชนะก่อนนะคะ นี่ที่เห็นนี่ก็คือเนื้อ 2 โลเด้อพี่น้อง ได้หลายแฮงค่ะพี่น้องเบิ่ง ได้หลายอีหลี หลังจากที่เฮาแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็สิเอากระดาษมารองนะคะ เพื่อทำการห่อเนื้อแดดเดียวนี่แหละค่ะพี่น้อง ไว้ถ้ากินดนๆนะคะ เฮาห่อแบบนี้แล้วนะคะ เฮาก็สิจัดเรียงจักหน่อย ก็บ่ใส่น้อยเกินไปหลายเกินไป พอให้กระดาษ A4 มันพันได้นะคะพี่น้อง นี่แบบนี้ล่ะค่ะ แบบนี้ เฮาก็สิหมุนกระดาษ A4 แบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็สิเอาลงไว้ในกล่องพลาสติกที่เฮาเตรียมไว้นะคะ แบบนี้เลยจ้ะ ไปแล้วหนึ่งมัดนะคะ ก็บ่ได้นับเด้อว่ามันจักเส้นนะคะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้กินเนาะพี่น้อง กะพอประมาณพอให้กระดาษ A4 นี่ล่ะ มันพันได้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็มัดที่สองนะคะพี่น้อง กำลังพันมัดที่สอง โอ้ย อ่อนซ้อนคัก ได้หลายแฮงค่ะ เนื้อ 2 โลนะคะ เดี๋ยวนี้กระดาษบ่พอ คุณครูแนนเลยสิได้ย่างไปเอากระดาษใหม่ค่ะ นี่เลยเอามาใหม่สองแผ่น พี่น้องคิดว่าสิได้จักมัด สิได้เต็มอันกระปุกอันใสๆนี่บ่ นี่มัดที่สามแล้วนะคะพี่น้อง โอ้ย ได้หลาย ได้หลายแท้ อ่อนซ้อนนะคะ เอาไว้ถ้ากินหลายมื้อ ได้หลายอาทิตย์อยู่เด้พี่น้อง อันคันบ่กินทุกคาบก็ได้ คันกินเช้าเที่ยงแลงนี่ก็บ่ไหวเด้ หน้าสิเป็นเนื้อก่อนนะคะ นี่เลยจ้า นี่เฮาก็สิเอายางวงน้อยนะคะ มามัดไอ้เนื้อเฮานะคะ เพื่อบ่ให้กระดาษมันเปิดนะคะ นี่แบบนี้เลยจ้า นี่มัดแล้วแล้วเฮาก็เก็บลงไว้ในกล่องพลาสติกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่สำหรับมัดที่ 2 นะคะ นี่ก็มัดที่ 3 นะคะ ที่เหลืออาจสิได้มัดที่ 4 เด้อพี่น้อง ได้หลายคักอีหลี เนื้อ 2 โลนี่ราคาก็บ่แพงนะคะ เฮาอยากกินเฮาก็ซื้อมาเฮ็ด เฮาเห็นขั้นตอน หรือว่าเฮาเฮ็ดเองจั่งซี้นะคะ เวลาเฮากินเฮาก็สบายใจค่ะพี่น้อง เห็นกระบวนการในการเฮ็ดนะคะ สะอาดปลอดภัยนะคะ เฮ็ดเองกินเองนะคะ สำหรับมื้อนี้คุณครูแนนก็เอาบรรยากาศเก็บเนื้อมาฝาก แล้วก็สิได้อำลาพาจากไปแล้วจ้า